การไลฟ์สดเนาะเอาเรื่องกับทาง
เอาเรื่องอะไรครับ
ภู
PD ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตเลยครับ
เอ้ย จริงๆแล้วก็ตามที่คุยไปอะครับมัน
อือฮึ
อืม
ชัดเจนเพราะว่า มันเป็นความอึดอัดใจ <coughs> ในทุกๆฝ่าย
อือฮึ ค่ะ
ถามว่า สนิทกับทีมไหมสนิทมากแล้วก็ สนิทกันเหมือนเพื่อนฝูงที่สนิทมาก
อืม
แล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบ enjoy ในการทำงานด้วยกัน
อืม
มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ อาจจะวางตัวลำบากนิดนึงนะต้องยอมรับ
อืม
นะฮะแต่ว่าหลังจากมีการแถลงข่าวไปเนี่ยไม่คิดว่ามันจะไปกระเถิบไปถึงตรงนั้น
อืม
นะครับแต่ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าไม่เคยมาขออนุญาต
อืม
เคยมาแจ้งให้ทราบเมื่อปฏิบัติไปแล้ว นะครับเพราะว่าผมยังเก็บ ทุกคำ นะฮะของการเริ่มต้นพูดเรื่องนี้เอาไว้ก็คือตั้งแต่เดือนสิงหา
อืม
ยังอยู่ในกระเป๋าอยากดูไหม <laughs> คือ ประโยคแรกที่พูดก็คือว่ามีเรื่องจะเรียนให้ทราบ
อืม
นะฮะก็คือเกิดขึ้นแล้ว
อืม
นะฮะเกิดไปแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ปรึกษาว่าจะทำดีไหมหรือให้ทำไหมหรือควรทำไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือข้อเท็จจริง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาข้อเท็จจริงให้ถูกต้องก่อนมันจะได้ไปได้ถูกทาง
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคืนนี้ที่ปอนบอกว่าอนุญาตแล้วนะ อันนั้นเป็นข้อมูลที่ผิด
อืม
ต้องรอตรงๆนะฮะเพราะว่าไม่เคยอนุญาตแต่รับรู้ นะพี่คิมเองก็แจ้งให้ทราบเป็นการรับรู้ครับไม่เคยถามว่า มันจะทำได้ไหม
อืม
มันควรไหมไม่มีฮะแล้วจนวันที่27ก่อนงานแถลงข่าวทางบริษัทเขาเริ่มวิตกกังวลมากขึ้นทุกแผนก ก็เลยมีการเรียกทั้ง3ท่านมาพูดคุยกันที่ห้องประชุมที่บริษัท ทางเราก็เข้าไปค่อนข้างหลายคน นะฮะรวมทั้งผู้ใหญ่ด้วยครับผมก็คือแบบอยากให้ลด เพดานลงนิดนึงเพราะว่ามันฟลัดกันแล้วเดี๋ยวมัน side effect นะฮะก็ได้พูดคุยกันในวันนั้นครับ
จริงๆแล้วมันมีลายลักษณ์อักษรในเอกสารนะคะพี่วัดในเรื่องของการที่ว่าเราจะให้พี่ข้อปฏิบัติหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ข้อปฏิบัติแต่ละข้ออย่างนี้ครับ
ผมว่าถ้าตรงนั้นน่ะ ผมอยากจะใช้ถ้าเราจะใช้ข้อปฏิบัติอ่ะมันก็ใช้ได้แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราพยายามคอมโพม
อืม
i สสุดๆนะฮะเพราะว่า
อืม
ไม่อยากบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น
อืม
นะก็ต้องยอมรับว่าผมเข้าข้างภูเก็ตค่อนข้างเยอะ
อืม
จนลูกน้องด่าผม
อืม
หลายๆครั้งคนที่เขาดู PD อ่ะ ก็คือ ผมไม่ได้ดูนะเป็นมือซ้ายอีกคนหนึ่งดูมือขวาเนี่ยจะเป็นคุณเทเรซ่าดูต่างประเทศ
อืม
มือซ้ายดูในประเทศ เขาก็บ่นอยู่บ่อยๆเพราะว่า ส่ง ตัวแทนไปประกวดเวทีระดับประเทศค่อนข้างชัดเจนตรงนั้นเรายังแบบพยายามอยู่แต่อันนี้มันเป็นหนึ่งในเวทีที่เป็นตัวแทนของประเทศ เราก็เลยแบบคิดว่าอยากจะให้เบาๆลงอะไรเงี้ยเพราะมันหลีกเลี่ยงการปะทะไม่ได้
อืม
นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีสาเหตุที่ทำให้พัวพันเพราะชีวิตแกรนเนี่ยสงบแล้ว
อืม
ทุกคนจะเห็นว่าชีวิตแกรนเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ค่อนข้างสงบ
อืม
แล้วก็ไม่อยากให้ติ่งใคร มาฉวยโอกาสมาดันหลังใครแล้วมาฉวยโอกาสแบบนี้ มาทำให้ ตัวผมเองแล้วก็แบรนด์ของบริษัทดูลำบากใจ
อืม
ครับผม
จริงๆแล้วการที่ไปเป็นที่ปรึกษาเอาจริงๆมันผิดกฎไหมคะพี่วัด
โดยปกติแล้วเนี่ยมันไม่มีกฎตายตัวแต่ถามว่า คำว่าที่ปรึกษา มันก็ ถามว่ามันผิดไหมมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะ ผมถือว่าไม่เหมาะมากกว่าเพราะว่า ในขณะที่เราสร้างแบรนด์มาด้วยกันถูกไหมฮะ จากปีหนึ่งมีคนเหยียดหยามถากถางแกงถุงไม้กระดานชั้นต่ำนะฮะไม่มีวันประสบความสำเร็จเป็นไปไม่ได้ เราก็ลากยาวกันมาทุกคน มีความสำเร็จมาจากการร่วมมือ ผมเองคนเดียวก็ไม่ประสบความสำเร็จอันนี้ต้องยอมรับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ค่อนข้างใช้ชีวิตแบบระมัดระวัง ปะทะบางอย่างไม่ปะทะบางอย่างจนปัจจุบันนี้ปล่อยวางค่อนข้างเยอะ ก็ไม่อยากให้แบบกลับมาหวนคืนเวทีการปะทะอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีความรู้สึกว่า มันเลยวัยที่ผมจะไปแบบต่อสู้แบบนั้นแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอาจจะต้องยอมรับเพราะว่าลำบากใจเพราะว่านี่แค่จุดเริ่มต้น ใช่ไหมฮะแล้วก็คนที่ดันหลังอยู่อย่างเงี้ย เขาก็ support เอาผมก็ไม่ได้ว่าแต่ว่า เวลา support ผมก็จะโดนหางเลขนะฮะว่าใจแคบบ้างเขาอยากโตบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไปโพสต์ลอยๆนะฮะอย่างเช่นอะไรนะ แก่กะโหลกกะลาผมก็ไม่รู้จะหมายถึงใครก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็อยู่ๆผมก็โดนอาจจะไม่ใช่ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ผมแล้วกันจะได้สบายใจ
พี่วัดครับกลัว
แบบนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าบรรยากาศไม่สนุกเท่าไหร่
อืมกลัวมาถึง
ก็คือพี่วัดได้รับ feedback มาก็คือทราบถึง feedback หลังจากเกิดดราม่ามา
จริงๆแล้วเนี่ย feedback จริงๆมาตั้งแต่ ทีมภูเก็ตขึ้นเวที แล้วมีการแถลงข่าวมันเป็นฟอร์มที่แบบเราไม่ได้คิดว่าเป็นแบบนั้น โดยใจเราเนี่ยเรียกกันมาวันที่27ก็คือมาคุยในข้อตกลง ว่าให้ไม่ขึ้นเวทีได้ไหม ไม่ต้องเอารูปไปขึ้นได้ไหมเป็นที่ปรึกษาในชื่อแล้วไปร่วมงานอย่างเดียวแต่ว่า
อืม
ที่มาทั้งหมดเนี่ยก็บอกว่าทำไปแล้ว ถ่ายรูปไปแล้วถ่าย portrait คือคนที่จะขึ้นเวทีถ่าย portrait ด้วยแล้วก็ถ่าย VTR ก็เหมือนกับว่ายังไงก็ไม่ได้ ก็ทางคุณปู่ผู้ช่วยผมก็บอกว่า ไม่อยากให้เยอะเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นแบบอย่างให้คนอื่น แล้วเขาก็มียกตัวอย่างในที่ประชุมว่าถ้าสมมติ คุณพิชชี่อยู่ๆไปเป็นที่ปรึกษา อยู่ๆไปร่วมกับเวทีอื่นสมมติยกตัวอย่างนะสมมติเป็นมิสเอิร์ธมิสอินเตอร์อย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมสภาพนี้ใช่ไหมมันก็เป็นคำถามจากเด็ก ซึ่งเราเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยเราก็ตระหนักว่าเอ้ย ถ้ามองสภาพมันคงไม่ได้แต่เนี่ยเรา favor เพื่อนเราเกินไปละ เราก็รู้อยู่เพราะฉะนั้นก็เลยมีการปรึกษากันในที่ประชุมว่ามีกฎ2ข้อก่อนตอนนี้ ในเมื่อมันก็มาถึงตรงนี้แล้วมันก็ไม่ได้สักอย่าง ก็คือข้อ1ห้ามชวน PD ทุกจังหวัดเข้าร่วมงาน <coughs> หมายถึงไม่ใช่งานนี้งานเดียวงานทุกงานของเวทีนี้ นะฮะเพราะมันสุ่มเสี่ยงห้ามชวนเด็กที่รถทู ทุกคน ไปร่วมงาน เพราะว่าแน่นอนครับมันจะ side effect กับเด็ก องค์กรอาจจะไม่ถูกใจคะแนนจิตพิสัยก็อาจจะศูนย์ได้ก็ยังเป็นห่วงตัวแทนภูเก็ต นะว่าอาจจะแบบ สุ่มสี่สุ่มห้าพรวดพลาดไปมันก็กลายเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่ใช่สไตล์ของแกรน ก็เลยต้องออกกฎ2ข้อนี้ไปแล้วก็อีเมลไปถึง PD ทุกคนแล้วครับผม
อืมหลังจากนี้ทางบริษัทจะมีทิศทางยังไงบ้างกับทีม
อ๋อไม่ครับเพราะว่า ใช้ความอดทน
ค่ะ
ต่อไปเรื่อยๆครับ
พี่ว่ากลัวมันมีถึงจุดแตกหักกันไหมครับระหว่างภูเก็ตกับเรา
นะ อ๋อ คือผมแบ่ง2เรื่องนะครับเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานเรื่องส่วนตัวผมไม่มีวันแตกหักกับเขา
อืม
แต่เรื่องงานผมขออนุญาตให้ผ่านขึ้นไปเป็นแผนกอื่นในการดูแลเพราะผมเองเนี่ยเป็นแค่ CEO แล้วก็ ผมก็มองไม่ออกว่าเราจะต้องเจอ side effect อย่างเงี้ยอีกนานแค่ไหน นะครับเพราะว่า คนที่ขึ้นไปผมไม่รู้ว่าการจัดงานมันจะใหญ่โตหรืออะไรเนี่ยผมไม่หมาย นะฮะแต่ถามว่าทุกคนก็ต้องยอมรับตัวภูเก็ตเองก็ต้องยอมรับว่า มีคนเชื่อกับคนไม่เชื่อ ถูกไหมฮะมีคนเชื่อว่าเป็นแค่ที่ปรึกษาแล้วก็มีบางคนเชื่อว่าเป็นคนจัด นะฮะโดยใช้ชื่อคนอื่น อันนี้เราก็ต้องยอมรับ ถูกไหมเราก็ต้องยอมรับเพราะว่าเรายังไม่เห็นลายเส้น สัญญา
อืม
นะสัญญาไม่รู้เซ็นเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราไม่รู้แต่เราก็เชื่อทุกคนที่พูดแต่ ผมก็เชื่อทางทีมภูเก็ตที่พูดมันจะได้สบายใจแต่ถามว่า ทั้งทุกเรื่องมันจะมีสองด้านคนไม่เชื่อ เราก็ต้องเคารพเขาเพราะว่าเขาดูจากสภาพด้วยตาแล้วเขาคิดเขาไม่เชื่อส่วนคนที่เชื่อเราก็เคารพเขา อย่างนี้จะดีกว่าไม่งั้นเนี่ยจะตีกันตายนะระหว่างคนเชื่อกับไม่เชื่อ แล้วพวกมือที่สามก็แทรกหน้ามาเพื่อที่จะแบบหวังมั่วนะครับในขณะนี้เพราะฉะนั้นมันลำบากใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็สิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือบนเวทีเนี่ย มันมีสื่อ ที่เราแบ็คลิสต์ค่อนข้างเยอะ ซึ่งสื่อพวกนี้ทำเราเจ็บ มาตั้งแต่เริ่มต้นการประกวด และหลายคนก็มีคดีกันกับเรา แต่ว่าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมของคนที่ทำงานกับเรา <coughs> เราก็รู้สึกได้ว่ามันแปลก แล้วก็มีการแต่งตั้งบางคนที่ขึ้นไปยืนถ่ายรูปหมู่เป็นพันธมิตรกัน อันนั้นยิ่งแปลกใหญ่ ผมก็อยากจะถามทีมภูเก็ตว่า คุณจำไม่ได้หรือว่า พรลี่หรือพรฟ้าเขาฟ้องผม48ล้าน ในช่วงที่ผมลำบากมาก ในปี 2014 ใส่มงกุฎไปยืนฟ้องผมหน้าศาลร่วมกับเจ้าของ นะฮะทุกคนคงจำภาพนี้ได้ผมไม่เคยลืมครับ นี่คือบาดแผลในใจที่ใหญ่ที่สุดแล้วผมก็ไม่เคยลืม ว่า น้องเคยเอาตีนกระทืบไม่อยากให้เวทีแกรนด์เกิด และในขณะเดียวกันนะทีมภูเก็ตไปยืนประคองร่วมกัน ส่วนเรื่องยาเสพติดอีกส่วนหนึ่ง อันนั้นเป็นนโยบายที่ คน <coughs> มีปัญหาเรื่องยาเสพติดไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคนไม่ดี <coughs> เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการการลงโทษหรือการรับสารภาพหลังจากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตได้ แต่ว่าเราจะไม่เลือก คนที่เคยมีประวัติ มายืนอยู่ในจุดที่ ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง นะฮะอันนั้นก็อีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีแต่เขาเคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นซึ่งเราปฏิเสธยากมาก และเราเนี่ย เราให้โอกาสคน แต่เราก็ควรจะให้โอกาสในการทำงาน แต่ไม่ใช่ represent ทำให้ มันเหมือนเลือดมันจางอะครับก็คือเราเข้มข้นเรื่องยาเสพติด แล้วเราก็อยากจะบอกว่าเราถูกฟ้อง5 ปีเศษ มีภาพใช่ไหม มีไหม มีภาพเราถูกฟ้อง5 ปีเศษผมลำบากมากในการขึ้นศาล และน้องก็ดันสุดตัว นะฮะที่จะให้ผมเป็นส่วนหนึ่งเป็นพยานที่ทำให้ผมผิด แต่ในที่สุด ศาลขั้นต้นพิพากษาผมไม่ผิด ก็ยังอุทธรณ์อีก พิพากษาออกมาผมก็ไม่ผิดยังฎีกาอีก พิพากษาออกมาผมก็ไม่ผิด เพราะผมไม่เคยทำอะไรที่นอกเหนือจากสิ่งที่ถูกต้อง <coughs> เพราะฉะนั้นคดีนี้ใช้เวลา5 ปีเศษๆตั้งแต่ปี 2014 จนถึงปี 2020 เกือบเข้าโควิดอะครับ ผมก็จะหลุดพ้นเรื่องของ เวทีนั้น แล้วก็ของพยานร่วม ชื่อคุณปุณิกา เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะยินดีกับเหตุการณ์แบบนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วย นะครับคงจะต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้บอกผมก่อน นะฮะในห้องประชุมวันที่ 27 ก็ไม่ได้บอกว่ามีแบบนี้ เพราะมันไม่ได้เปิด VTR ให้ดูครับผม
บอสครับจากเหตุการณ์เนี้ยคือแฟนนางงามค่อนข้างเป็นห่วงตัวแทนมิสแกรนด์ภูเก็ตครับอย่างน้องกดเช
พี่วัดค่ะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่น้องนะฮะตามสบายครับผมไม่สามารถคอมเมนต์ได้ว่ายังไงเพราะผมก็ประกวดดูนางงามเป็นหลัก
เวล อืม
พี่วัดค่ะหลังจากที่พี่วัดได้ไลฟ์ไปวันนี้ค่ะได้มีการติดต่อจากทางภูเก็ตหรือทางพี่ปอ
อืม
ยังครับ
หรืออะไรยัง
ยังครับไม่มีอะไร
ก็คือยังไม่ได้มีการติดต่อ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
แต่ว่าหลังจากนี้บอสจะมีการคุยกับทีมภูเก็ตเป็นเรื่องเป็นราวไหมฮะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พูดคุยกันไหม
คิดว่า
จะคุยอะไรต่อครับ เราก็คุยค่อนข้างเยอะแล้วนะ ฮะแต่ว่า ส่วนมากเราจะเป็นการแจ้งเพื่อทราบ ไม่ได้ถามความเห็นว่าควรไม่ควร
ก็แปลว่าเอาระบบบริษัทเข้ามา
<coughs> ไม่หรอกครับด้วยความที่เป็นเพื่อนผมก็ เอ็นเอียงให้เพื่อนค่อนข้างเยอะก็ยังคงจะเอ็นเอียงให้พอสมควรครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า มัน <coughs> จะออมชอม แบบไปรูปแบบไหนอะไรเงี้ยก็ต้องพยายาม อย่าให้แฟนคลับ ในกลุ่มที่ตามรวมถึงสภาพแวดล้อมอย่าโพสต์ในสิ่งที่ดูถูกดูแคลน นะฮะหรืออาจจะไม่เกี่ยวกับผมแต่เป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่า ซึ่งจะต้องมาโพสต์ในช่วงแบบนี้กันเยอะมากผมว่าตรงนี้ทีมภูเก็ตต้องดูแลผมด้วยและดูแลมิสแกรนด์ เพราะว่าเราต้องยอมรับนะครับว่า ต่างคนต่างมี การเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะ ภูเก็ตเองก็เริ่มต้นการประกวดการทำคอนเทนต์การทำอีเวนต์จริงจัง มากับมิสแกรนด์เมื่อ10 ปีที่แล้วนะฮะ
ยืนยันว่ายัง
จนในที่สุดเนี่ย ฝีมือแล้วก็การลงทุนมีชื่อเสียงหลายคนก็เข้าไปหา ก็ต้องยอมรับที่ผม ปฏิเสธแบบหลายๆเวทีที่ผมไม่อยากเกี่ยวข้อง อย่างนะฮะ ก็ว่าผมเบื่อเรื่องเหล่านี้
อืม
ผมเบื่อผมตีจากผมไม่รับนางงามที่มาจากเวทีนี้เวทีนี้ผมคุณก็รู้แล้วเวทีไหน2เวที ในขณะเดียวกัน คนที่ผม คนที่ผมสนิทก็ส่งนางงาม ผมก็ทน เพื่อเพื่อนก็ทนไปแต่ตอนนี้มันเพิ่มเลเวลแล้วไม่ได้ส่งละ
อืม
มันเพิ่มเป็น national ละ นะมันก็ เลยจะทำให้ผมถูก side effect อีกแหละ มันจะกลับมาเหมือน ครั้งที่เป็น เวทีก่อนหน้านี้ ที่ผมจะต้องประกาศว่า คนที่ไปแล้ว มาเวทีผมไม่ได้ เพื่อตัดปัญหา ซึ่งมันกลับมาอีกแล้วพา loop นี้กลับมาหาผม <laughs> ซึ่งครั้งที่แล้วก็เกิดจาก loop นี้นะ
ครับ
การส่งอแมนด้าเข้าประกวดผมก็เจอแบบเนี้ย แล้วผมก็เลยต้อง stop ทุกอย่างว่าพอแค่นี้หยุดตรงนั้น อย่ามายุ่งกับผมผมขออนุญาตเป็นพื้นที่ที่ safe zone สำหรับแกรนและตัวผม
อืม
พี่วัดค่ะจากเหตุการณ์นี้มัน
พอแล้วครับวันนี้
จะส่งผลกระทบไปต่อการถือลิขสิทธิ์ของพี่กบพี่คิมในปีหน้าไหมคะ
ผมไม่รู้ครับอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆฮะ
อืม
อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆไม่อยากตอบ
อืม
ฮะ
คือเหมือนก็ต้องรอพิจารณากันอีกทีนึง
ไม่รู้ครับแล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะพาไป
อืม
เพราะว่าเราอยู่เฉยๆก็มีจังหวัดเดียวที่เป็น
อืม
นะฮะมันก็เป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ผมต้องชื่นชมนะฮะอย่างเช่น ขอนแก่น เขามาลาผม นะฮะคุณโก้คุณบิ๊ก
ครับ
มาลาดีๆเพื่อไป ทำงาน เป็นที่ปรึกษาและการตลาดให้กับ Miss Inter Thailand ผมก็ happy ครับไม่มีปัญหาคือไม่ทำเรา นะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยไปผิดหวังมา ขออนุญาตเข้ามาที่ออฟฟิศดีๆขออนุญาตขอโอกาสอีกครั้งผมก็เอาทำเลย ผมชอบแบบแบ่งกันให้ชัดเจนมิฉะนั้นเนี่ยมันจะพัวพันกันจน <coughs> มองไม่ออกว่า โอกาส มันคือของใครกันแน่เพราะว่ามันบอกไม่ได้มันปฏิเสธไม่ได้ทุกคนชอบแสง ทุกคนชอบกระแส ทุกคนอยากเติบโตแต่ควรจะเติบโตด้วย ตัวเอง นะฮะอย่าถากกันไปถากกันมามันจะทำให้ทุกคนเหนื่อย นะฮะเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับผมเคารพ ผมพยายามทำให้ดีที่สุด ถ้าถามผมก่อนผมจะตอบว่าไม่ให้ทำ นะครับถ้าถามก่อน แต่ว่าไม่ได้ถาม เพียงแค่ตอบว่ามีเรื่องเรียนให้ทราบ จึงเรียนมาเพื่อทราบ จริงๆครับไม่โกหก จึงเรียนมาเพื่อทราบเท่านั้นเองครับข้อมูลมีครับ นะฮะแต่ว่าด้วยความเป็นเพื่อนขออนุญาตไม่ให้ดู หรืออยากดูส่วนตัวเดี๋ยวให้
<chuckles> พี่วัดครับทำไมทุกวันนี้ทำไมพี่วัดอะดู
โอเค
soft ลงกว่าสมัยก่อนๆเลย
อ๋อไม่ครับ เพราะว่ามันเป็นนโยบายหลังจากเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยเพราะว่าเจ้าของมีประมาณ10,000
อือฮึ
คน
อือฮึ
นะฮะแล้วด้วยอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าผมมอง <coughs> ผมไม่ได้มองวันนี้ละ ผมมองอีกช็อตหนึ่ง ยังไงก็ทุกคนก็รอมองกับผมแล้วกัน
อือฮึ
นะในปีหน้า
หลายๆคนค่อนข้างชื่นชมว่าเป็น new boss
เพราะว่า
<laughs> เป็นร่างใหม่
<chuckles> เพราะว่าแบบไม่ฟาดเหมือนสมัยก่อนเลย
<coughs> ไม่มีความรู้สึกว่าบางทีเรามอง <coughs> เรามองเขาอ่ะมันก็เป็นเรื่องทำความเข้าใจ
อือฮึ
นะฮะ แต่ว่าผมอยากให้ตรงไปตรงมาแบบ มีอะไรก็พูดกันตรงๆ
อือฮึ
พูดกันก่อนที่มันจะสาย อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่อยากให้ใช้ วาทศิลป์แบบแฟนนางงามอ่ะ มาใช้กับการ management ถ้าจะไม่ชอบผม หรือไม่ชอบไม่เห็นด้วยก็ว่ามาเลย อย่าไปโพสต์แบบไปเปลย ว่านู่นว่านี่อะไรนะแก่อะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยคือมันอาจคงไม่ใช่ผมหรอก
อือฮึ
คิดได้ไงคิดดีๆ
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยแก่กะโหลกกะลาเงี้ยผมว่า มันไม่ work อ่ะมันก็มาจากบ้านในรั้วแล้วตกลงยังไงอ่ะ <coughs> นะฮะแต่ว่าเขาคงไม่ได้หมายถึงผมแต่ผมอยากจะบอกว่าต้องระมัดระวังนะฮะต้องระมัดระวังในสิ่งที่ เด็กบางคนอาจจะมีความคิดค่อนข้างน้อยไป
พี่วัดค่ะย้อนกลับไปที่พี่วัดบอกว่ามันไม่ได้เป็นการผิดกฎในการที่ว่าจะไปเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ได้บอกว่าไม่ผิดกฎนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้บอกว่าถูกกฎ
อ่า
ผมขออนุญาตที่ยังไม่บอกว่าผิด 100% หรือถูก 100% ครับผมแต่ถามว่าเหมาะสมไหมยังตอบเหมือนเดิมว่าไม่เหมาะสม
อืม หลายคนมองว่าเหมือนพี่วัดเป็นการแบบเขาเรียกว่าปิดโอกาสบางคนอยากจะแบบเขาเรียกว่าเติบโตในตรงเนี้ยค่ะ
ได้ครับได้ เติบโตได้เลยอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับแต่คุณจะต้องเลือกอะครับ มันจะต้องสมมุติคุณจะตั้งตู้โค้กหน้าร้านคุณ แล้วคุณไปเอาตู้เป๊ปซี่มาตั้งด้วยหรือคุณอะไรเงี้ยผมว่าคุณก็ต้องเลือกเพราะแบรนด์มันก็ลำบากใจ นะครับเพราะเดี๋ยวคุณเอาเป๊ปซี่มาใส่ในตู้โค้ก
อือฮึ
มันก็ลำบากใจอีกหรือคุณเอาโค้กไปใส่ตู้เป๊ปซี่มันก็ลำบากใจ หรือคนจะกินโค้กคุณบอกให้ไปซื้อเป๊ปซี่สิถูกกว่ามันก็ลำบากใจ
อือฮึ
เพราะว่ามันก็วนๆอยู่กลุ่มๆเดียวกัน แล้วก็ในผู้บริโภคก็จะมานั่งเถียงกันว่าอะไรอร่อยกว่ากัน
อืม
นะฮะแผนกด้านหลังก็จะใส่ลายป้ายสีกันมันก็เป็นบรรยากาศที่ ชวนเวียนหัว เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นมันเกิดจากความไม่เหมาะสม ใจเขาใจเรา
อืม
ใจเขาใจเราพูดกันง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ผมถามคำถามสั้นๆถ้าคุณเปิดร้านอาหาร <coughs> 1 ร้าน แล้วถ้าเชฟในร้านคุณไปเป็นที่ปรึกษาร้านอาหารร้านอื่นคุณ happy ไหม ผมยกตัวอย่างถ้าเชฟในร้านตู้กับข้าว ไปเป็นที่ปรึกษาของร้านอาหารอื่นในภูเก็ตคุณ happy ป่ะ
อืม
ชีวิตผมก็เหมือนกับคำตอบนั้นแหละครับ
อืม
พี่ณวัฒน์มีอะไรอยากฝากถึงแม่แขกไหมเพราะว่าแม่แขกก็ทัวร์ลงแล้วเขาหลายคนมองว่า
ไม่เป็นไร
พี่ณวัฒน์เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังที่ให้แม่แขกออกมา
โอ้ คุณจะเอาอีกไหมมีเยอะนะครับ
โพสต์ก่อน
โอ้ย
เด็กผมจะกระหน่ำกันอีกไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
อืม
ก็ไม่ได้ ไม่ คือปล่อยกันเถอะครับเพราะว่าเลือดพวกนี้มันข้น
อืม
อืม
นะเลือดพวกนี้มันข้นเพราะมันมาด้วยกันจากความทุกข์
อืม
แล้วมันก็เริ่มต้นนับหนึ่ง
อืม
นะครับเริ่มต้นนับหนึ่ง นะฮะไปเรื่อยๆพวกเขาก็ ต้องยอมรับอะ ถ้าเราทำอะไรบนพับลิกเราก็ต้องยอมรับว่า เสียงคนเนี่ยมันจะไม่ยินดีปรีดากับคุณทุกคน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น ทางทีมต้องรับได้
อืม
ไม่ใช่แบบมาโพสต์ตีกันเหมือนเมื่อคืนก็ไม่งาม
อืม
นะฮะเท่าที่ทราบก็ไม่ควรจะมาเถียงกันเพราะปอนเองก็เป็น represent ภูเก็ตก็มาเถียงกับคุณแขกคุณแขกก็เป็นผู้ช่วยผมนะ
อืม
ก็ค่อนข้างจะสนิทไปต่างประเทศก็ไปด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรยังไงก็การให้เกียรติคนใกล้ตัวผมก็เหมือนให้เกียรติผม ถ้ามานั่งเถียงกันแบบนั้นก็เหมือนเถียงกับผม แล้วผมก็พูดชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าไม่เคยขออนุญาตนะครับ